สวัสดีครับ ดูน้องๆ ตอนนี้กำลัง แอบส่องแอบลุ้นอยู่ว่า ในห้องมีอะไรเขาทำอะไรกัน ลุ้นระทึกด้วยความตื่นเต้น เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับทุกท่านว่าเขาทำอะไรกัน อาจารย์เอสวัสดีจ้า
ค่ะ
เออ
ผมล็อกขึ้นบน
โน่นปูเสือน้ำมัน
มาเข้ามา
มา
เอาเลยเอาเลยอยู่นี่แหละ อยู่ตรงนี้แหละ
เตอร์อยู่กับพี่นาย
อยู่น้องๆลุ้นดูน้องๆนี่ มีความรู้สึก
พี่นายดีกว่า งานไม่มีอะไรดีกว่า
เออง่ายง่ายบอกตั้งนานแล้ว
เป็นไงชอบปะ
เหมือนโดนนะ
ชอบไหม
ชอบค่ะ
ชอบละห้องแรกใครนอน
หนู
หนูเหรอ
ไปแล้ว
ไปได้ขึ้นไปนอนเบิ่งหรือเมื่อกี้นี้เตียง นิ่มไหม
นิ่ม
เราลองลองดูสักครั้งที่พี่ยังไม่เห็นเลย
เก็บตรงนี้งัดออกเลย เก็บเก็บเข้าไปแดงๆเก็บเข้าไปมันก็งัดออกมาเลย
อือหือ เอ๊ะดีใจฮะ
ดีใจค่ะ ไม่เคยได้แบบนี้มาก่อน
ไม่เคยได้เลยอ่ะ
ไม่เคยได้ค่ะ
โอ้ดีแล้วแหละลูก
ไม่คิดว่าจะได้
ไม่เคยได้ ฮะ
ไม่คิดว่าจะได้ถึงที่นอนเตียง
อ๋อ น้องบอกว่าไม่คิดว่าจะได้ถึงขั้นที่นอน เราก็ไม่คิดเหมือนกันนะครับ
เอาเรียบร้อย
<laughs> แต่ดีดีใจกับน้องๆเนาะตอนนี้ก็จะปูเสื่อนะครับ
จะทำอะไรเลย
เสื่อน้ำมันลายโดเรมอนด้วยเนาะ
เก็บขยะด้วยลูก แล้วขยะให้หนูกินเก็บกินให้
อืม
เอาฝั่งโน้น ฝั่งหนักอย่าตัวเลย
เออเอาไปกี่ไปจ้องโอเค
เดี๋ยว นี่เบาบ่
อืม
ได้
จ้องบนอยู่ห้อง
อืม
ดูลายไหนลายนี้บ่ วางมาในนี่หรือว่านี้
ได้หมดได้อยู่นี่เลย
อืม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 
เฮ้ยเฮ้ย
เอามันมาเป็นท่อนแล้วเหรอ
เฮ้ยเอา
นี่มันต้องหันหมอกหันมาฟางแบบนี้ค่อยแบบเนี้ย
เอา มันมาเป็นท่อนเหรอ
ไม่เดียวเหรอ
แล้วก็ตัด
มาเดี๋ยวไล่ไปฝั่งนู้นมา
อ่ามันมาเป็นท่อนเฉยเลย นึกว่ามันเป็นในนี่ทีเดียวเลย
ไปบอกแม่
มันมาเป็นท่อนไหมสิ ได้ไหมแบบนี้นะ
ได้เลย
ได้ได้พอดี
แต่มนเตียงก็ทำก็ไม่ต้องคิดมากก็ได้
ได้ปะ
ดึงไปฝั่งนั้นไงได้
เป๊ะเลย
สี่ เสร็จไปแล้วหนึ่งแผ่น เอาเดียวทันใจ
เออ ก็ดีมากเลย
ตัดไม้เรียบร้อย
เขาตัดมาให้เรียบร้อย
เสร็จแล้วครับแผ่นเดียว อีกแผ่นหนึ่ง
เรียบร้อย
น่าจะเกือบเต็มห้องเนาะสองแผ่น
เราต้องถอยด้วยนะ
แล้วก็เรียบร้อยเลย
เราปัดกล้องตั้งไว้เนี่ย
อือหือ
กดเป็น
นะ
เฮ้ยมีอีกสีหนึ่ง
อ้าว
อ้าว
ฮะ
ลูกผสมนี่
เฮ้ย
แต่
ลูกผสม
เฮ้ยทำไมมันมีสามสีบนนั้นล่ะ
เฮ้ยใครอยู่ข้างหลัง
ไม่ไม่รู้
เราทำไมนะปี
มีสามสีในม้วนเดียว
เฮ้ย
มันก็ไม่เต็มอีกตัวนี้
งั้นเราก็แบบนี้ก็ได้พี่แดง
นะ
เอาเตียงน่ะเอา
เอามาชิดฝั่งนี้กับตันฝั่งนู้นเป็นเตียงแล้วมันไม่เต็มไม่เป็นไรเรามาชิดฝั่งนี้อืมเอามาเต็มฝั่งนี้
ไล่ฝั่งนี้ไปเลยฝั่งนี้เข้าไปเลย
เนาะอย่างนี้มาอย่างนี้เนาะ
นะครับ
เพราะว่ามันมันก็กระเทือนอยู่แล้ว
แล้วก็ แล้วเข้าไป
โอเค เดี๋ยวเอาเอาเอา เอานะ
อืมทุกท่าน ก็ตอนนี้ก็ปู นะครับด้วยความที่มัน มีสองสีเนาะเสื่อเรา
ใช่
ก็เลยต้องแก้ไข
สุดตกใจเลย
ปัญหาอีกแล้วนะครับ หรือเราจะปูเราก็เอาสีที่มันไม่เหมือนกันเอาไว้ข้างในนู่นก็ได้
อืม
ใช่ไหม
ใช่ใช่น่า
ถ้าเราจะปูอ่ะ ตัน
ครับผม
ว่าไม่เอาตัวที่เหลือนั่นนะเอาไว้ข้างในอ่ะ
มันก็เหลือนิดเดียว
ทีเดียวยัง
ตัวไหนครับ
ไง
ตัวนี้บอก
หรือว่าไม่ปูเลย
นี่นี่เพราะว่าขยับตัวนี้มาแล้วตรงนั้น
ไอ้ส่วนที่เหลือนะ
ลองขยับมาดู
นะเอายังไงตรงนั้น
เว้นใส่เตียงบอก
มันเหลือนิดเดียวเองเนาะพี่เอก
อืม
งั้นก็
อืมเกือบเป๊ะ
เอาออกมาเต็มฝั่งนี้ก่อนอืม
ทีนี้ก็ขยับออกมา
นี่จะตั้งดีเลย
เดี๋ยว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 
ขยับ
อืมอืมนั่นแหละนั่นแหละ
อืม
ฝั่งนี้เราปูเตียงใช่ไหม
ใช่ใต้เตียงไม่เป็นไรหรอก
เราก็ตัดเศษตรงนี้ไปต่อตรงนั้น
นิดเดียว
อันนี้ก็สีไม่เหมือนกันเนาะ
สีไม่เหมือนกันสักแผ่นเลย
ไม่เป็นไรมันกลม
เวลาดูได้ดูดีอยู่ได้อยู่
เดี๋ยวเอาแล้วล่ะได้แล้วล่ะดึงเลยเสมอแล้ว
มองไม่ออกเท่าไหร่หรอก ได้อยู่
เฮ้ยฝั่งโน้นเตียงเอาเอาคิดฝั่งนี้ดีกว่า
ดี เออชิดไปเลย แล้วก็ แล้วก็ตัดเศษนี้ไปใส่ตรงนั้นไหม หรือไม่ต้องตัดแล้ว
ไม่รู้อ่ะ มันสีมันก็ไม่ ไม่มีอันไหนเหมือนกันเลย
สองแผ่นสีไม่เหมือนกันสักแผ่นเลย
อืม
เอาเตียงเข้ามาเลยไหม
อืมเอาแบบนี้เลยแหละ
เดี๋ยวเอาแล้วตรงนี้ใส่ตัวนี้เลยไหมใส่เลยไหมมันจะได้แบบ
ใส่ใส่ก็ใส่
จบๆไปเลย นี่อันนี้ดึงดึงไปข้างหลังไหม
เออ
ดึงให้มันชิดนี่นะ
หาแผ่นโน้นก่อนนะ
โอ้โหตกใจ สามแผ่นสามสี
อืม สามสไตล์ จะบอกนะว่ามีสีที่สี่
เออแผ่นแรกสีแดง
ผมบอกว่ามีเพิ่มอีกสีนะเนี่ย
เอออัน
แผ่นสอง
ผมว่าใช่อ่ะ
นี้สวยจัง
สีชมพู
มีเพิ่มอีกสีนึง
สวยนะ
ถ้ามีอันนี้สองสีนี่เอาตอนนี้ลงเลยสวยเลยนะนะ
นะ
นี่ก็สวยอีกแบบหนึ่ง
เออเออ
เหยียบพ่อ
อะไรไม่ได้เหยียบเลย
เออ
มันดึงฝั่งนี้
โอเค มันเหมือนยังไม่ชิดอีก มันห้องมันไม่เท่ากันหรือเปล่า
อันนี้ตัดได้เลยนะมันมันยาวเนี่ยม้วนเดียวเลยนี่
โอ้
ดันเหยียบเหยียบเหยียบ เออ
โหมันยาวอยู่ตรงนี้เหรอ
อืม
อ้าว มาตัวนี้แผ่นยาวไปเลย อะไรวะนี่ ยังไงนี่
โอ้โหคลายออกซะเยอะเลยครับ
ฮะ
นึกว่า
ทำไมเราไม่เอาแผ่นนี้เลยมันจะได้เหมือนกันหมดเลย
ดูดิดูความยาวเหลือเยอะไหม
โดเรมอนไม่ต้องมั้ง แผ่นยาวผมว่าน่าจะเต็มห้องอ่ะ
พอไหมไม่น่าพอนะไม่น่าพอหรอก
อาจจะเท่ากันอ่ะ
พอไหม
อาจจะน้อยกว่าหรือเปล่าเนาะ
ไม่รู้
อืม
แล้วแผ่นยาวเต็มห้องผมว่า จะว่าเต็มไหม
เอ๊ะ
เต็มห้องไหม
อืม
นั่นแหละ
อ๋อคือแกเผื่อมาทั้งหมดเนี่ยอาจจะปูได้สองห้องหรือเปล่า
อืมประมาณนั้น
อืม
เลยเป็นแบบเนี้ย
ไม่ไม่ไอโดเรมอนเนี่ยสีมันก็ไม่เหมือนกัน
แต่มันคล้ายๆกันอยู่ไม่ใช่
เขาหยิบอันที่มันคล้ายกันมาของอาจจะหมด
สรุปคือ
มันอาจจะเท่าๆกันนั่นแหละ
เอาไง ฮะ
งานเข้าอีกแล้ว
งานเข้าอีกแล้ว
คิดหนักเลยเหรอ
ทำอะไรมันก็กระเทินเราดิ
ทำทำอะไรก็ได้รื้อตลอดเลยวันนี้
หรือหรือจะรื้อตัวล่างออกบอกหรือว่ายังไงเอาไงก็ได้ได้หมด
อันนี้มันเต็มห้องไหม
ลองวัดดู
ไม่แน่ใจอ่ะ
ลองวัดดู
เหลือไม่เยอะเท่าไหร่ละ
อืมก็ประมาณเนี้ย
แต่ว่ามันเต็มถ้าเต็มห้องเอาอันนี้เลยผมว่านะ
มันจะกระเทินนะ
เอาเลยเอาเลย
ลองลองวัดดูดิ แล้วเจ้าเจ้าลองวัดดูสิทบกันสองรอบดูดิ
เต็มอยู่เต็มอยู่ เต็มอยู่
อ่ะลองดูดิ
เฮ้ย
งานเอามันไปเลย
อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
อะไรวะ
กันนั่นแหละใช่หรือเปล่า
อืม
หรือไง
ต้อง
เฮ้ยอันนี้เหมือนจะยาวกว่านะ
เนาะ
เนาะ
เดี๋ยวก็ได้ตัดอีก
เอาอันนี้ดีกว่า
ลองดึงดูดิ
อันนี้ยาวกว่า เออนี่น่าจะเต็มห้องอ่ะ เนี่ยเพราะมันสามารถตัดสีเอาไปใส่ได้ไง
แม่ลองลองปูด้านขวางได้ไหม
เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ล้นเนี่ยเยอะ
น้องเพชรอะไรน้องเพชรชอบโดเรมอนเลยเหรอ
เหลือ เหลือ
ใช่น้องชอบโดเรมอน
อืม
ทับเลยไหม
คนพอเลยสั่งโดเรมอนมา
ใช่
ครับเกี่ยวของป่ะ
ฮะ
หรือยังไงได้หมดนะ
ดึงออกเหรอ
คิดว่าจะเป็นโดเรมอนสี
ก็
อ่ะเอาโดเรมอนดึงออกนะเอาตัวนี้ทับเลย
ฟ้านะ
เพราะโดเรมอนมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
โอ้เอฟ ซี ครับงานเข้าเลย
อืม
งานเข้าตลอดเลยวันนี้
มันเห่าตลอดเลย
พ่อปิดเลย
โอเคครับเอฟ
อ่ะ
ซี
ก็มี
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ
เดี๋ยวทำการแก้ไขก่อนนะทุกท่านล่าสุดก็เกิดปัญหานิดหน่อยใน
อย่าบอกนะว่าดึงไอ้ตัวนี้ไม่เท่ากันอีก
ขณะที่ปูเสื่อน้ำมันครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อประมาณ
อ่ะโอเคครับผม
เดี๋ยวพักเบรกก่อนครับพักเบรก
นี้ฮะทุกท่าน
ยังไงเนาะน่าสงสารกัน
โทรศัพท์ออกก็ได้
สวัสดีครับ บ๊ายบาย